คุณอยู่กับเราที่ซปเปอร์ซับเพจกีฬาอันดับหนึ่งจากท้ายตารางวันนี้คุณจะได้พบกับเรื่องราวของศึกเอลกาซิโกจากนั้นมาทำความรู้จักกับเอมิลฟอสเบิร์กกองกลางของอาร์เบลิซิกที่ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมดาวรุ่งของยุโรปจากเอาไซด์ออฟเดอะบูตที่สเปนเรอัลมาดิดและบาร์เซโลนาสถาปนาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ในลาลิก้ามาช้านานแต่ต้นเหตุที่ทำให้ทั้งสองทีมเป็นคู่อริก,กันมันมากกว่าเรื่องของลูกกลมๆที่มีลมอยู่ข้างใน ย้อนกลับไปในสมัยที่อินเทอร์เนต็ตยังไม่ถูกคิดคน้นแคว้นกาสซินยาและคาตาลุนยาคือมหาอำนาจของสเปนปี1899ฮวนกัมเปอร์และชาวคณะร่วมกันก่อตั้งสโมสร FC เอฟซีบาเซโลนาขึ้นมาและ3ปีให้หลังกลุ่มนักศึกษาชาวสเปนก็ร่วมกันก่อตั้งสโมสรมารติสเอฟซขึ้นมาในปี1902ความเกลียดชังถูกจุดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทั้ง2ทีมพบกันโดยบาเซโลนาเป็นฝ่ายคว้าชัยไปด้วยสกอร์3ประตูต่อห ซึ่งมัดดิดก็ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แต่แก้เกี้ยวด้วยเหตุผลที่ว่ามัดดิดแพ้บาซ่าเพราะว่าบาซ่ามีนักเตะต่างชาติมากถึง6คน ในช่วงแรกของการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศสเปนทั้งบาร์เซโลนาและมาดิดยังไม่ใช่มาหาอำนาจทางลูกหนังของสเปนแต่เป็นแอตเลติกบินเบาและแอตเลติโกมาดิดจนกระทั่งนายพลฟังโกที่บ้านไม่ได้อยู่แถวบางโพแต่ทาโกโชลดแบบสเปน1.0หวังปรับจูนให้สเปนรวมกันเป็นหนึ่งจึงปฏิวัติร,รัฐประหารยึดอํานาจมาในมือไม่มีใครกล้าหือกับส่วนกลางยกเว้นแคว้นคาตาลุนญ,ญาที่ยังคงต่อต้านทําให้ในายพลฟังโกยกระดับแคว้นคาตาลุนญ,ญาให้เป็นพื้นที่สีแดง นอกจากความรุนแรงนอกสนามในพลฟังโกยังใช้อำนาจในการกดขี่กลมเพงบาร์เซโลนาอีกด้วยปี1936โจเซฟซูโยประธานสโมสรของบาร์เซโลนาในเวลานั้นถูกลอบสังหารและในพลฟังโกก็ส่งคนของตัวเองเข้ามาบริหารงานจนการเงินเข้าขั้นวิกฤตุดุดวิด,วดจะล้มละลายแต่สุดท้ายก็เป็นบาร์เซโลนาที่รอดมาได้ความวัวยังไม่ทันหายความไร้กายของนายพลฟังโกก็สยายปีครอบงำเวทีลาลิกา้าเมื่อซานเดียโกเบนาเบลเพื่อลักนักปฏิวัติได้นั่งตำแหน่งประธานสโมสรของเรอัลมาดิด นายพลฟังโก้เลยสนับสนุนเลวมารดิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปี1943บาร์เซโลนาและมารดิดโคจรมาพบกันในรอบ4ทีมสุดท้ายของถ้วยโคปาเดเลซึ่งผลนัดแรกบาร์เซโลนาชนะด้วยสกอร์2ประตูต่อ0แต่เมื่อกลับมาเล่นที่บ้านของมารดิดยุทธการปิดประตูตีแมวของนายพลฟังโก้ก็เริ่มต้นขึ้นไล่ตั้งแต่การห้ามไม่ให้แฟนบาร์เซโลนาเข้าสนามและประกาศก่อนเกมว่าถ้วยนี้ถูกจัดขึ้นด้วยความการุณาของนายพลฟังโก้ กรรมการในสนามก็เข้าข้างนักเตะเรือมดิดอย่างชัดเจนถึงขนาดที่นักเตะบาร์เซโลนาไม่ยอมลองสนามในครึ่งหลังเพราะทนโดนเตะตัดขาไม่ไหวแต่ก็ต้องจำใจลงเล่นเพราะลูกน้องของนายพลฟังโกเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วบอกว่าใครไม่ลงเล่นกูจะจับขังคุกขี้ไก่เกมจบลงด้วยชัยชนะของเรือมดิด้วยสกอร์11ประตูต่อ1ซึ่งเรือมดิก็ภูมิใจใส่ไว้ในหน้าเว็บของสโมสรด้วยนอกจากนี้นายพลฟังโกยังใช้อธิพลมืดแย่งชิงตัวอันเฟโดดิสเตฟาโนมาจากบาซ่าีกด้วย สำหรับเดีลยวนี้ฟีฟ่ารับรองแล้วว่าดีสเตฟานโนเป็นนักเตะของบาร์ซ่าแต่ว่าสมาคมฟุตบอลสเปนกลับทาให้เรื่องมันยืดเยื้อและจู่ๆเรอัลมดิดก็กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีสิทธิ์ใช้งานดีสเตฟานโนซึ่งบาร์ซ่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงสละสิทธิ์ในตัวดีสเตฟานโนเหอือมดิดจึงโมเมว่าบาร์ซ่าเต็มใจสละสิทธ์และได้ดีสเตฟานโนไปใช้งานจนกลายเป็นตำนานของสโมสร บาซ่าถูกการแกล้งอีกหลายครั้งจนกระทั่งนายพลฟังโก้พ้นจากอำนาจการแข่งขันฟุตบอลในสเปนก็ค่อยๆเข้าภาวะปกติและสิ่งที่เหลียวมดิดทำไว้ก็ยังตาตึงอยู่ในหัวใจของแฟนบาซ่าจนถึงทุกวันนี้พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวของเอมิลฟอนเบิร์กกองกลางที่ตกเป็นข่าวกับแมนยูกลับมาที่ซูเปอร์ซับกับข่าวลือการย้ายทีมวันนี้เราขออ้างอิงข่าวจากเกาโชแมคคาโต สื่อชื่อดังของอิตาลีที่ตีข่าวว่าโจเซ่มูรินโญ่เบนเข็มจากอีวานเปลิสิตไปยังเอมิลฟอดเบิร์กเนื่องจากอินเตอร์มิลานไม่ยอมลดค่าตัวของเปลิสิตนั่นเองเอมิลฟอดเบิร์กเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้อาเบลลซิกติดลมบนจนคว้าต,ตำแหน่งรองแชมป์บุนเดสลีกาได้โค้ตาไปเฉิดฉายบนเวทียูฟ่าแชมเปียนลีก ฤดูการที่ผ่านมาฟอร์ดเบิร์กทำผลงาน22แอสซิตทิ้งห่างอันดับ2อย่างโทมัสบุนเลอร์ที่ทำได้13แอซซิตและเป็นนักเตะรายแรกที่ทำได้15แอซซิตหากนับเฉพาะ5ลีกใหญ่ในยุโรปด้วยวัย25ปีและมีสัญญากับไลซิกยาวถึงปี2022คอเลีกร้องของไลซิกก็อาจจะแพงถึง50ล้านยูโรนอกจากนี้ฟอร์ดเบิร์กยังได้รับการโหวตของแฟนๆให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่จิตทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูการปี2016-2017ของบุนเดสลิกาและฤดูการหน้า ความท้าทายในการสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับไรซิกในถ้วยบิ๊กเอียร์ก็ลดโอกาสที่แมนยูจะสมหวังลงไปสุดท้ายเดีลนี้จะหายเข้ากิีบเมฆเหมือนกรณีของอวาโลโมลาต้าและองตวนกิสมันหรือจะสมหวังเหมือนกรณีของเฮนริกมากิตยานก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปช่วงหน้าพบกับทีมดาวรุ่งยอดเยี่ยมจากเว็บไซต์ Outside of the Boot กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของซูเปอร์ซับในวันนี้กับทีมดาวรุ่งยอดเยี่ยมจากเว็บไซต์ Outside of the Boot จิอันลุยจิดอนมารุมหน้าวัย18ปีของเอซิมิลานซึ่งน่าจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ในซานซีโรหากเขายังโชว์ฟอร์มหน้าประทับใจเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆรวมถึงมีโอกาสเป็นมือนหนึ่งของทีมชาติอิตาลีหากปูโสมเฝ้าเสาอย่างบุฟฟ่อนแขวนถุงมือจุดเด่นของนอนมาลุมหน้าอยู่ที่รูปร่างที่สูงใหญ่และการยืนตำแหน่งที่ดีรวมถึงมีปฏิกิยาที่ว่องไวฤดูการที่ผ่านมาดอนมารุมหน้ารักษาคีนชีดได้ถึง12เกมเทียบเท่ากับบุฟฟ่อนเลยทีเดียว เบนจามินเฮนริกสิทธิ์ก้นกุฏิของไบเออร์เลเวอร์คูเซนจุดเด่นของแบ็กลายนี้คือการเติมเกมที่ดีรวมถึงมีสถิติการเข้าปะทะและตัดบอลที่ดีนอกจากนี้เบนจามินยังเล่นได้หลายตำแหน่งอีกด้วยถึงแม้ตอนนี้นิคาซูเล่จะเซเยตย้ายจากโคฟเฟนฮาร m มไปอยู่กับเสือใต้บบเยอร์มิวนิกเรียบร้อยแล้วแต่ผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ยังตาตึงใจแฟนบอลของโคเฟนฮามอยู่ไม่น้อย ภายใต้การคุมทีมของยูเลียนนักเกิลมันโค้ชดุ่มดีกีโค้ดยอดเยี่ยมประจําปีของเยอรมันนิคาสซูเล่โชว์ฟอร์มดีจนถูกกล่าวขานว่าเขาคือการรวมร่างของโฮเกอร์บัสตูเบอร์และแพรเมเตสกเกอร์เวอร์ชันอัปเกรดความเร็ว10สถตดสถิติชนะการเข้าปะทะ59ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสําหรับนักเตะอายุน้อยรายนี้รวมถึงเอาชนะในการดวนเดี่ยวกับกองหน้าได้มากถึง54เห็นสถิติแบบนี้มีหวังฤดูการหน้าบบเยนมิวนิกน่าจะเสียประตูน้อยลงกว่าเดิมแน่นอน เดวิสันซานเชสกองหลังดาวลุ่งพุ่งแรงของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทำผลงานคุ้มเกินราคาหลังย้ายมาร่วมทีมอาแจ็คด้วยค่าตัวเพียง5ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้เดวิสันซานเชสคาแข่งอยู่กับแอเลติโกนาซิองนาวทีมในลีกโคลัมเบียและเรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลในศึกโคปาลิปตาดอร์เลสปี2016จุดเด่นของกองหลังชาวโคลัมเบียรายนี้อยู่ที่การเข้าสกัดบอลที่แม่นยำทำได้ดีทั้งการสไลด์และการใช้ตัวเข้าปะทะอีกทั้งยังสามารถเลี้ยงบอลได้ดีอีกด้วยและในตอนนี้เดวิสันตเเเปนาาวลลอับบยยท้้้งรรรมิแะซี เบนจามินเมนดี้อีกหนึ่งของดีคุณภาพส่งออกจากฝรั่งเศสเกยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาเมนดี้ฟอร์มดีที่โมนาโกและโชว์ทักษะเตะตาแมวมองของแมนเชสเตอร์ซิตี้จนมีคำสั่งจากเป๊ปกวาดิดโอลาให้พาตัวมาร่วมทีมจุดเด่นของเมนดี้อยู่ที่ความเร็วและการดัดตับบอลที่ดีเยี่ยมอีกทั้งยังมีร่างกายที่แข็งแกร่งตอนนี้ตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังว่างอยู่หลังจากอเล็กซานเดอร์โคลาลอบย้ายไปลรมา่าและกาเอลคิชี่ถูกปล่อยฟรีเป็นโอกาสที่ดีที่เบนจามินเมนดี้จะ แมวมองของสเปอร์ไปค้นเจอเพชรเม็ดงามหลายนี้ที่ MK มดอนก่อนที่มาลิซิโอโปเชติโนจะเจรนายจนสุขใสแวววาว22ประตูจากทุกรายการคือผลงานที่ช่วยยืนยันความสามารถในเกมลุกของเดเลอัลลี่หากจับบรรยายสปปรรพคุณทางฟุตบอลทั้งหมดของอัลลี่คลิปนี้น่าจะยาว3ชั่วโมงเราจึงสรุปสั้นๆว่าณนะตอนนี้เดเลอัลลี่คือหนในกองกลางตัวลุกที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ตีเอโมเอบากาโยโกคืออีกหนึ่งส่วนสําคัญที่ทําให้โมนาโกคว้าแชมป์ลีกเอเอร์มาครองในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยความอึดที่วิ่งไม่มีหมดรวมถึงร่างกายที่แข็งแกร่งและเคลื่อนที่ไปกับบอลได้ดีทําให้เขามีสถิติการเข้าปะทะและการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างดีและในตอนนี้บากาโยโกก็กลายเป็นนักเตะของเชลซีเรียบร้อยแล้ว นาบีเกตากองกลางพลังม้าของอาเบไลซิกผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็นเอ็นโกลกองเต้ที่เยอรมันความขยันและร่างกายที่แข็งแกร่งคือจุดเด่นของนักเตะรายนี้ฤดูการที่ผ่านมาเกตารับบทบาทเป็นกองกลางประเภทบ็อกซ์ทูบ็อกซ์วิ่งไปทั่วทั้งสนามคอยอุดช่องโหว่ในแดนกลางยามทีมตั้งรับและขยับเติมเกมลุกเมื่อทีมได้บุกแม้จะทำได้เพียงแค่8ประตูกับ7แอซซิตแต่แท้จริงแล้วสกอร์ส่วนใหญ่ที่อาเบรลิซิกทำได้ก็มาจากการปั้นเกมบุกของนาบีเกตา ที่ติดเข้ามาในการจัดอันดับของเว็บไซต์ Outside of the Boot ฝีเท้าของโทมัสเลอมาจัดว่าไม่ธรรมดาตั้งแต่เด็กเพราะเลอมาติดในทีมเยาวชนของฝรั่งเศสครบทุกชุดไล่ตั้งแต่ยู17ถึงยู21ในระดับสโมสรเลอมาเข้าขากันดีกับเบนจามินเบนดี้ทั้งสองคนรับหน้าที่ดูแลพื้นที่ฝั่งซ้ายของโมนาโกและโชว์ฟอร์มหน้าประทับใจเป็นอย่างยิ่งความเร็วและการเล่นในพื้นที่แคบๆคือจุดเด่นของโทมัสเลอมาและเขายังใช้เท้าได้ดีทั้งสองขาอีกด้วย นี่คือกองหน้าตัวความหวังของเยอรมันหลังสิ้นสุดยุคทองของมิโลสลาฟโคเซแวนเนอร์เริ่มค้าแข่งกับสตุตการ์ดและทำผลงานได้ไม่ค่อยน่าประทับใจก่อนที่จะถูกขายทิ้งให้กับอาร์เบไลซิกด้วยค่าตัวเพียง10ล้านยูโรผลงานของแวนเนอร์ที่ไลซิกผิดกับที่สตุตการ์ดเมื่อเขาทำได้ถึง21ประตูจากทั้งหมด31นัดล่าสุดแวนเนอร์ติดทีมชาติชุดลุยศึกคอนเฟดเดเรชันคัพที่รัสเซียพร้อมกับคว้ารางวัลดาวซันโวรประจํารายการนี้มาครองน่าแปลกใจที่ฟอร์มของ anner, ขติโมแวมนเลย นาทีนี้ชื่อของคริยันเอ็มปาเป้เป็นที่คุ้นหูของแฟนบอลไปเรียบร้อยแล้วหลังเอ็มปาเป้แสดงความสามารถออกมาให้เราได้เห็นกันจากนักเตะที่ไม่มีใครรู้จักมาวันนี้เอ็มปาเป้ถูกนํามาเปรียบเทียบกับตำนานยอดดาวยิงของฝรั่งเศสอย่างเชลลี่องลีซึ่งจะว่าไปทั้งสองคนก็คล้ายกันไม่ใช่น้อยเพราะเอ็มปาเป้นั้นครบเครื่องเรื่องการธรระตูมีทั้งทักษะความเร็วและการเคลื่อนที่ที่ดีจนมีข่าวว่าเรืมอมดริดพร้อมทุ่มเงินระดับ100ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเอ็มปาร์ 叫不“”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 “